เพราะว่าเดี๋ยวโอไปเก็บมานั่น
เก็บอยู่ใส่
เงินครูเก็บปกติจะจ่ายมันเงินมันคือเก่านะ สบายดีพี่น้องสวัสดียามค่ำๆจ้ะพี่น้องผักบุ้งงามงาม
เก็บมาเห็นยัง
เป็นตาผัดแสบ โน่นไปเอามาเถอะบอกไปหลาย งามยอดกรอบกรอบกรอบ วันนี้น่าจะถือหนึ่งเมนูผัดผักนะครับพี่น้องขาน่าสิกินนางหิวผัดผักแต่ว่า คนกำลังเด็กๆกำลัง อันนี้ ต้มก้วยเตี่ยวอยู่กินได้บ่ใบดีสักปกงามแท้เดี๋ยวพี่น้อง
ได้ยัง หมาย
บ่ขมบ่ ขมมาแต่
บ่นะ จะรู้ว่ากินอยู่
ลวกกินก้วยเตี่ยวจะว่าแซ่บจ้ะ อันนี้คือผักที่นางปลูกเองนะคะเก็บมาจากสวนสวยบ่พี่น้องผักกระหล่ำดอก ใบมันกินได้ป่ะพี่น้อง ขอเด็ดถิ่มลายอันนี้
ยังกัน คือยังอันนี้นะ
มาใส่น้ำแข็งไว้ใส่น้ำแข็ง นี่พี่น้องความสวยของมันนะคะ ปลูกเองนะคะปลอดสารพิษไม่ได้ใส่อะไรนะคะพี่น้องขา หัวเดียวก็กินเออ อิ่มเบิดเทือนเลยล่ะค่ะความงามของมัน นี่ค่ะ ไม่ได้ใบน้อยมันนี่ก็ผัดได้แล้วนะ
ก็ใบอ่อนมันก็กินเนาะมันนั้นยังรู้ว่ากินกับ คนยังคนมาแซ่บแซ่บกว่าพัฒนาอีก
ใบน้อยไปผัด นี่พี่น้องความงามของมันดอกหนึ่งนะกินอิ่มทั้งบ้านนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีผักดอกกะหล่ำเอาเห็ดออกมาเต็มที่ใส่เห็ดนำ แล้วก็คะน้าบริซื้อเราพี่น้องเก็บจากสวนแบบนี้แหละ แต่ <coughs> ผักบุ้งนี่เพิ่นซื้อมากำละสามบาท ที่เอามา <laughs> ใส่ก้วยเตี่ยวค่ะเพิ่นใส่ก้วยเตี่ยวกินกันพี่น้อง ก้วยเตี่ยวใส่โออิชินะคะ อย่าลืมใส่ใบโออิชิลงไปนะคะก้วยเตี่ยวใบม่อนเดี๋ยวบอกมาใส่บ่ ของแซ่บนี่พี่น้องแล้วใบม่อนงามๆมาใส่นะคะ
จ้อย คือบ่ไปหาเครื่องมาใส่
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับพี่น้องเสนอเมนู ผัดผักกระหล่ำดอกกำลังเตรียมก้วยเตี่ยวอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ ก็จะผัดผักนะคะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง เจียวกระเทียมพี่น้อง
ผัดผักกินข้าวก้วยเตี่ยวกับเห็ด ยังได้กินมื้ออื่นหรอก้วยเตี่ยวนี่ ใบม่อนนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโออิชินะจ๊ะนี่พี่น้อง ใส่ใบม่อนใส่โออิชิส่วนสีนัว
คือว่าเอากาดเลยใช่
เดี๋ยว
มันแซ่บ
นะ
โอ้
การสดนะ
บ่หอม
กล้าเลยเนี่ย
แซ่บกระหันนะติ
ใส่เกาเหลาเลยแซ่บ
ทางนี้ก็เตรียมผักนะคะสิผัดพี่น้อง ผัดผักใส่หมูค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับ สบายดีพี่น้อง ผัดผัก
ผัดผักรวมใส่หมูนะคะผักกับผักข้าวปลูกเองนะพี่น้อง
กาดดอง
อีกจักหน่อยแล้วก็จะได้กินเห็ดเฟืองนะเลยนะคะ
ออกไปบ่
มันเริ่มเป็นเม็ดขาวเลยเด้
ฮะ
เริ่มเป็นเม็ดขาวหน่อยเดี๋ยวดิ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยอีกสองสามมือก็ออกดอก
เดี๋ยวเพื่อนนะ มันเป็นใยใช่ปะ
เป็นดอกเป็นก้อนเป็นก้อนขาวๆเนี่ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยไข่มัน นี่ค่ะพี่น้อง วันนี้ก็กินข้าว ไอ อาหารไทยนะพี่น้อง อาหารไทยพอกินแล้วพวกเพิ่นก็สิพากันไป ไหว้พระธาตุโพนนะคะเสด็จพระราชโพนมือสุดท้ายพี่น้องสามมือสามคืน กำลังจะผัดผักจ้ะพี่น้องค่ะ เปล่าผัดพาไปเด็กๆอยากไปบุญพี่น้องกันไปบุญพระธาตุโพนมือสุดท้ายว่ามือนี้เขาของขายราคาถูก เสื้อผ้า
คนหลายผัดกระทะใหญ่พี่น้อง
คือในไปว่าบ่ได้เลาะซ้ำว่าสิไปซื้อเสื้อแพทตัดนะ ตัวละเจ็ดสิบพัน
ของเจ้าเป็นตัวละสองแสนนะจ๊ะ แบบจะใส่นะ
บออยากได้แบบผ้าธรรมดาที่มันขายตัวละเจ็ดสิบพันนะปีที่แล้วเป็นร้อยปีไปเมื่อคืนเนี่ยบอสไม่ได้หลอกคนมันหลายโพด
สีชมพู โอ้จะ จะซื้อนะตัวเท่าไหร่จ้ะแบบนั้นนะ
ไม่ได้แห่งร้าย
เป็นสุดสุดละพันสอง
แล้วมันนี่แห่งร้าย
จากแล่นบ่มีหมอลำ
ไปบางเว้นเดียวว่าคน
โอ้ปีนี้สัพคนก็ดอกเดียขนาดผมมีวงแต่เมื่อคืนเนี่ยย่างแง่กันนะป๊อจนบ่หลักหลอกเรื่องของคน บุญพระธาตุโพนพี่น้อง
เขามาเบิ่งเรื่องแห่งร้าย
ปีที่แล้วยังบ่มีปีคืนนี่ บ่รับเรื่องจะไม่มีบ่อนนั่ง
เขาชินกับโควิดแบบปีที่แล้วเขามียานโควิด
แม่นปีที่แล้วเขาตื่นกันหนกค่ะเด็กปกติบุญพระธาตุโพนคนมันหลายอยู่แล้วพี่น้อง คล้ายๆมันเป็นงานเฉลิมฉลองคล้ายๆกับพระธาตุพนมแหละพี่น้องพร้อมกันพร้อมกับพระธาตุพนม
พร้อมกันมือเดียวกัน
พร้อมกับพระธาตุพนมแล้วก็พร้อมกับไปวัดภูจำปาสัก เดือนสามเพ็ง ใส่หน่อยแค่ใส่สามีพ่อบอก
เออมันอยู่
พอกินอยู่บ่
เออรู้
จ้ะพี่น้อง ใส่หมูลงไปนะคะ
หมูผัด
กินหลายคนเนี่ยพี่น้องพอดี เออเฒ่าดองมันก็มาแม่ของแตงเพิ่นพ่อแตงเพิ่นมาบุญพระธาตุโพธิ์มันได้มานอนเฮือน เราจะไปนำอยู่นี่
จะไปเราจะเหมือนแวะมาได้
อ๋อเราไม่ได้แวะซะบ่ ไปหลับมาแล้วหลับมาเลยไม่ได้แวะซะ
เออ ไปเบิดมือเต็มรถอย่างเงี้ย
ไปบนตระกูลนะคะมีแต่พอลล่าไม่ได้ไปค่ะให้พวกเพิ่นไปพี่น้อง เมื่อคืนนางไปมาแล้ว ฟังก๋วยเตี๋ยวกับกำลังเดือดพี่น้องน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว มีฟองอะไรจังหน่อยเนาะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกำลังเดือด ก็จะมีโออิชินะคะ ก็มีใบม่อนนะคะใบม่อนเนี่ยกระแซ่บพี่น้องเวลาใส่น้ำซุปใส่อย่างว้าย กำลังเดือดแล้วพี่น้อง
ใส่มันนัว
ฝั่งนั้นกำลังผัด
ผักเนาะผักเป็นหม้อ
ผัก <laughs> ผักเป็นหมอเดี๋ยวมันยุบมันก็เหลือน้อยกินหลายคนพี่น้อง
ซ้ำกับโรงอาหารเลี้ยงเด็กน้อย ผัดเท่าใดกระทะใหญ่
<laughs> ผักกับผักบริสุทธิ์ผักเก็บมาแต่สวนพี่น้องดอกผักกาดนี่หัวเดียวอย่างนี้นี่
ง่ายๆนะกะเป็นเขาขายในตลาดหัวน้อย
แม่นนี่แต่น้อยแต่อุตตะเนาะเขาขายนะ
อืม
อันนี้เขาเขาปลูกเองมันว่างามงามหัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง เขาคือซีเมนเขาปลูกที่มันจงเห็นบ่
ว่าว่าเฮาได้กินหัวหนึงบ่เบิดดอก
นี่ อยู่ไอ้ ตัวเป็นนานปลูกที่มันก็หัวน้อยอันนี้เขาปลูกเป็นคุมไผ่คุมมันหลดหัวใหญ่มันต้นใหญ่
ตัวนั้นแรกสิบ่เป็นหัวไง ตัวในตัวในนานนั่นแหละ
เป็นแล้ว เป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
ปีหน้าเอาไหมผักกระเดามันหัวนั่น
มันหักสีดอกบ่ใหญ่
พี่ใหญ่
จักผักกะกายพันธุ์ ซื้อเบิ่งในซอกเป็นผักอันหนึ่งบัดมันหวานเป็นผักอันหนึ่งไอ้ผักที่กูหวานไม่นะที่จริงเป็นในซอกเป็นผักกาดห่อนะเป็นผักไอ้ ไอ้ไอ้นี่ผักกาดแก้วผักกาดเขียวห่อนะ มันก็สิกลายเป็นต้นผักกาดค่ะกำลังผัดนะคะก๋วยเตี๋ยวก็กินได้แล้วมันสุกเลย ไปเสร็จเกาเหลามึงไปกินได้บอกเกาเหลา
ปรุงเนาะใส่อย่างเดียวมักแซ่บก็แซ่บ
เริ่มปรุงแล้วจ้ะพี่น้องขา ผักเป็นหมอ
สูตรมั่ว
เอาลงอยู่ว่าลูกชิ้นเอาลงแล้ว
แต่ว่าเพื่อยุบลงไปก็เหลือมาหลายดอก
น้ำมันหอย
ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ นี่พี่น้อง ฟังน้ำซุปกระเดือดปุ๊บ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 แล้วพี่น้องเอ้ย
เอาป้าเขาบ่ได้หุงข้าวบ่
เห็ดกินก็เห็ดลายเนี่ยว่าเพื่อลายเพื่อครอบครัวพี่น้อง <coughs> เพื่อเฮือนอ้ายน้ำ เพื่อทดองน้ำ
มันบ่ได้หุงข้าวบ่ป้านะเอาแบงพัดไปให้เราข้าวตัวนี้หม้อน้อย
ใส่ลูกชิ้นลงไปจ้ะพี่น้องค่ะ น้ำซุปกับสีสันมันจะแซ่บพี่น้องว่าเขาใส่โออิชิแซ่บแน่แน่นอน แซ่บตั้งแต่นรกยันสวรรค์เลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือผัดผักนะครับพี่น้อง เต็มกระทะบักง่าย
ผักปลอดสารพิษ
ผัดเพื่อไอ้เฮือนเอื้อยนะแม่นางจันทร์มาจากกรุงเทพพี่น้องเฮือนขางเลยเฮือนหลังน้อยที่พอลานอนนั่นแหละ
ผักปลอดสารพิษมีแต่มูลสัตว์ล้วนๆ
ผักปลูกเอง
ยังคือมาแปลกเอามือนี้
ขี้ไก่
คือ
ฝุ่นก็ได้ฝุ่นขี้ไก่
คือคือเปียผม
ขี้ไก่ขี้งัวมีเบิดขี้หมู
ปกติก็บ่เคยเปีย
เนาะ
บ่ได้เห็นแซงบ่
อันนั้นอ้ายใหญ่จ้าพี่น้องกำลังสิลงมือแล้วจ้า
ลวกแล้วล่ะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง
ไปลวกแล้วละ
มาเนี่ย
ลวกเป็นบ่
สบายดี สบายดี
สบาย
พี่น้องครับกำลังกินข้าวแล้วจะผัด
มันยัง เข่าคือดำนะนี่
กินบ่ข้าวผัดแต่ผัดผักหลายๆเนี่ย
บ่
มาสบายดี
ฮะ
หาพักพักมีพักอะไร
มันข้าวมันผสมข้าวกล้องไหม
เขากล้องมาน่ะ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าอย่างเอิ้น
พักพักนั่นมันตักนั่น
เฮ้ยเขาพัดเขาเจ้าเดียว
เอาลูก
สบายดี
อันนี้คือพอน้องแตงนะพอน้องแตง
เอาลูก เอา
สิมากลมันซอยบัดนี้ดาฮะ
อันนี้เป็นระบาว อันนี้เป็นระบาว
บ๊ายบายวะ สิมากลมันซอยติ
กดมันช่วยเด้อ
มาบุญพระธาตุโพธิ์เลยสิมากลมันซอยเลยจ้ะพี่น้อง ผักกิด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 ได้หลังไปเล่นสไลเดอร์
ยังเป็นยัง
เอาลูกตรงหลังนะ ได้ หรือห้องมันเย็นแล้ว
เย็นก็จะกิน
มันไม่ลวกเดียวกูสู
อ้าวลวกเป็นบ่หม้อกระทะอยู่ที่นั่น
หน้ามันห้อนอยู่กันดิโลกสิ
กระถาตัวสีแดงๆนะไปลวกปลาหมึกนะลวกรสเอาเส้นลงไปลวกรส
มันเป็นเกาเหลานะคะพี่น้อง
เอาใส่เนี้ยตองปลาแดกนั่นลวกนะ
มีแต่เป็นผักผัก มากับผักกินข้าวจ้าบกับพี่ยักษ์ลวกก๋วยเตี๋ยวซื้อบ่เป็นโอ้ยตายแล้ว
ไม่เป็นไม่ แต่เขาเสร็จ
จะพี่น้องมากินข้าวร่วมกันจ้ะพี่น้อง ใส่จาน ข้าวก็แล้วแล้วนะ
นี่นี่เอานี่มันตักไป
ข้าวเจ้ากับทั้งดำทั้งเหลว ผสมข้าวกำ คำว่าข้าวเจ้าข้าวกำคือไปเห็นดำ ดำกับดำเนี่ย
อะไร
ดำนี่คือข้าวเก่า
เออ คู่มือแหละ
เครื่องปรุงหวาน ชมไปดูตรงนี้
ซอสมะเขือเทศ
บางอยู่สิ กำลังน้ำ
กินน้ำมัน ไม่บวงเลย
ระวังเป็นข่าวหลายที่จะโผล่นะ คนหลายเพราะ
ผัก
อย่างจะเนี่ยกันเมื่อวานที่เป็นของคนคนจะกระดกกระเดีย เบิ่งที่เล็กน้อยนะ จะหูมัดแทนไว้ จะเล่นมันนี่เมื่อคืนเนี่ยหลายดีอย่างจะแบบแหย่กันไปเลยนะ
ด้วยกะปิ
ไปบุญอะไรอีก เงินหลาย
เดินมาเรื่อยๆจะมีวันหนังขึ้น
คนไล่
เขาจะนั่งดีจะมาตั้งค่า
ขนาดกลางเว้น
ผมไปน้ำหลังได้นั่งหลังล่างค่า
ไปสวนยังเห็นกับเจ้าไปนะ
หน้าเวทีนั่น พ่อปริญญาว่างไม่ให้เต้นอีกดิ
กลางเวรคนหลาย
เขาสิโค้มที่พวกผู้เฒ่านั่งงานเวทีนั่งก็นั่งจุดจ่อเลยโอ้เจ้าคือบอกเจ้าบอกเจ็บคอไปง่ายไปถามมัน
นั่งพูดหลาย
โลกเชียร์หนังฮั่นหมด
เวทีอยู่นี่นั่งนี่เนาะเบิ่งก็เงยลงสิ
ขนาดวงดนตรีบ่มีวงดนตรีมีแห่งหัว
ลาไม่ลวกเนี่ยปลาหมึกนี่ล่ะ
ลวกแล้วแล้ว
ไปรถ เราจะ
ถ้ามึงเก่ามันมีหรืออัน ยิงซ่ามาบุญทุกคนเรามี
เดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวยำแรงจ้ะพักใส่กินข้าว
เรา ไม่เป็นสไลเดอร์นะถึงมันพอกัน
มันมาก
เด็กน้อยเขาบอกค่อยขึ้นเลยนะเนาะเอาขึ้นสไลเดอร์
อืม
จอยเนี่ยเอามักจอยม่วนกว่าสิเดอ
เนี่ย
สิเดอฉีดน้ำแล้วเขาก็ เขาก็ลื้อแล้วเขาก็มือแล้ว ไม่แม่น้ำ เขาก็ไปเขาเขาจะรู้ว่าเขาว่าจับเขาไว้ ลาเขาได้จับเลยเนี่ย พายาลงมา บุกล้าลง เขาให้มันแหงไปก่อน บุกล้าลงจ้า ก็จะบักยืนดึงตัง ดึงมาสูง เออ
จะได้ไปอยู่
เรียกเด้อ ฮะ
ถ่ายแล้ว
อ่ะใหญ่ใช่
ปรุงหวานเลย
ปรุงอะไรมา ปรุงรสหวาน รสน้ำรส
ไปคนกินหวาน
ปลาปลา
หมดแล้วดีแล้ว
ปรุง
ว่าเห็นมามาแล้ว
จะได้ไปอยู่บ่คือเฮาเงือกว่ะ
มา
พี่น้องอาจจะฝากบรรยากาศสวัสดีบ่ต้องไปไปอยากนอนกับไปนอน
อืมนอนในแม่โอม
เออบอกได้
นอนสินอนบอก
บอก
บอก
เอามือ
พี่น้องจะฝากบรรยากาศสักเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
เพิ่นว่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดี
ไป
บาย
พี่น้อง
แล้ว
บายลูก
ไปไปเอารถบ่